วิชาคอมพิวเตอร์ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกับวิชาคอมพิวเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สัปดาห์นี้มิก้อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานนะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซึ่งเราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ เมาส์นะคะ จอภาพนะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แต่สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคีย์บอร์ดนะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องคีย์บอร์ดว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของคีย์บอร์ดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ห้า อย่าง หนึ่ง แป้นฟังก์ชันนะคะ เป็นกลุ่มของแป้นพิมพ์สำหรับการเลือกคำสั่งลัดนะคะ เด็กๆดูจากกรอบสีชมพูนะคะ สอง แป้นควบคุมนะคะ เป็นกลุ่มของแป้นพิมพ์สำหรับการสั่งการบางอย่างร่วมกับปุ่มอื่นๆ แป้นควบคุมเด็กๆดูจากกรอบสีแดงนะคะ สาม แป้นพิมพ์ตัวอักขระ เด็กๆดูสีในกรอบสีน้ำเงินเห็นไหมคะ เป็นแป้นพิมพ์ตัวอักขระ เป็นกลุ่มของแป้นพิมพ์ที่มีบริเวณใหญ่ที่สุด ประกอบไปด้วยแผงอักขระสำหรับการป้อนข้อมูลนะคะ สี่ แป้นสำหรับควบคุมทิศทางนะคะ เป็นกลุ่มของแป้นพิมพ์สำหรับควบคุมทิศทาง การเคลื่อนที่ของเคอร์เซอร์และการเปลี่ยนจุด เด็กๆดูในกรอบสีม่วงนะคะ ที่เป็นลูกศร ห้า แป้นป้อนข้อมูลตัวเลขนะคะ เป็นกลุ่มของแป้นพิมพ์สำหรับการป้อนค่าข้อมูลที่เป็นตัวเลข เพื่อช่วยในการบันทึกข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆดูจากกรอบสีเขียวนะคะ ที่เป็นกลุ่มตัวเลข เดี๋ยวคุณครูสรุปให้เด็กๆฟังนะคะ กรอบสีชมพูที่เป็นหมายเลขหนึ่งนั่นคือแป้นฟังก์ชันนะคะ ส่วนที่สองกรอบที่เป็นสีแดงที่เป็นหมายเลขสองนั่นคือแป้นควบคุมนะคะ ต่อไปอันที่สามนะคะ เป็นกรอบสีน้ำเงิน ตรงนั้นคือแป้นพิมพ์อักขระหรือตัวอักษรนะคะ ต่อไปกรอบที่สี่นะคะ กรอบสีม่วง เป็นแป้นควบคุมทิศทางนะคะ ลูกศรนะคะ ต่อไปแป้นสุดท้ายคือแป้นที่ห้านะคะ เป็นแป้นเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้จบแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ